นี่ครับทุกคน ยาวประมาณ สามเมตรได้ไหมลุง
ไม่น่าถึง
ไม่ถึงนะ ประมาณสองเมตรกว่านะ นี่ครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่มากครับ โอ้ เหงื่อไหลกันเลยครับ ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบกว่ากิโลครับ นี่ครับ พี่ ป้าถ่ายรูปไหม
ถ่ายดินี่ไงเดี๋ยวดิอยู่ไหนอะ
เอา
โอ้ยตายแล้ว
<laughs> โอ้โหสิบกว่ายี่สิบกว่ากิโลเนี่ย
ไหนอยู่ไหนนี่ กล้องอยู่ไหนกล้องกล้อง กี่กิโลได้เนี่ยบ่าว
ยี่สิบยี่สิบกว่าได้ครับ
ยี่สิบกว่านะป้าป้าว่าประมาณสามสิบอ่ะ
ครับ หนักมากเลยนะ
อืม
โอเคครับ
โอเค
<laughs>
เคยจะไปไหนเนี่ย
ไปปล่อยอย่ามา